ไปฝากหม่อมเจ้าบุญพิสมัยหม่อมเจ้าบุญพิสมัยเนี่ยเป็นลูกของกรมพระยาดำรง
ครับ
ซึ่งเป็นสันติไทยที่ตรงมากแล้วก็พอไปฝากเนี่ยหม่อมเจ้าบุญบอกว่าฉันคืนให้ไปแล้วแล้วท่านก็หิ้วไป
ใช่
แต่ว่าไม่รู้ว่าไปไหน
ยังครั้งสุดท้ายที่เปิดออกมาก็คือไปเปิดที่เวียดนาม
ครับ
คือตอนนั้นสงครามกำลังลุกลามท่านเอาไปฝากที่ธนาคารที่เวียดนามแล้วธนาคารบอกรับไม่ได้เพราะว่า
ใช่ ภาพเป็นยังไง
เวียดนามก็แย่แล้วอะไรเงี้ยนะถูกนั่นนะถูกคอมมิวนิสต์ถูกอะไรครอบคลุมก็เลยท่านก็เลยคืนกลับมาลาวไงแต่มาเปิดให้กับ มหาศิลาวีระวงศ์ดูที่เวียงจันทร์เป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้เลยว่าไปไหน
ใช่ครับ
ผมขุดดูหมดแล้วไม่เจอ
ดีครับพี่ดีใจจัง
ครับ แต่ว่าเราเจอไอ้พวกคนสูงเจอไอ้เงินเก่าที่ว่าเป็นลาลานะฮะทองแท้ฮะแล้วก็เจอพวกไปสูบยาท่านอะไรเงี้ยเก่าๆแต่ว่าสมัยนั้นมันนานแล้วเราขอซื้อเขาไม่ขายเขาขายให้ร้านของเก่าเลิกขายตอนนั้น
อ๋อรูปี้เงินลาว แต่ทางลาวจะบอกว่าคือลาวไม่ได้ยกย่องเจ้าองค์นี้ครับเพราะว่าลาวเป็นคอมมิวนิสต์ปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นคอมมิวนิสต์เพราะว่าเขาจะยกย่องเจ้าสุพรรณวงศ์น้องชายของท่านคนหนึ่งที่ไปเข้ากับพวก คอมมิวนิสต์ แต่ว่าองค์ท่านเนี่ยวางเป็นตัวเป็นกลางที่ท่านมาอยู่เมืองไทย11 ปีบอกว่าหากแม้เราต้องยืมแกวจมูกแกวหายใจหรือยืมจมูกฝรั่งเศสเอกราชมันจะเกิดขึ้นกับประเทศได้ยังไง คือท่านเป็นเจ้าที่มองการไกลสุดแม้แต่เจ้าสุพรรณวงศ์เนี่ยก่อนตายยังบอกเลยลูกหลานเอ๋ยจำไว้แกวมันหลอกพวกเราแล้ว นะจงเอาเยี่ยงในความรักชาติของเราแต่อย่าได้เอาอย่างในความเขาอะไรเงี้ยท่านก็บอก แกวนี่คือเงินเวียดนาม
ลงทางเดิมเหรอ
นะท่านก็เป็นเหมือนกรมหลวงชุมพรบ้านเราครับคนที่รักหลวง
ลงด้าน ด้านหลังค่ะก็ได้ค่ะด้านหน้าก็ได้ค่ะพี่
ผมอ่านประวัติ แล้วผมมีความชื่นชมแล้วก็ เราก็ตอนมาเนี่ยผมรู้ภาษาเพชรก็มาไหว้ขอพรท่านขอให้ฝนฟ้าตกขออะไรเมื่อวานยังเห็นโทรมาหาอาจารย์บอกว่าบอกผมบอกว่าเชื่อไหมว่าตอนเช้าไปมาไหว้ท่านคนแรก เพราะว่าผมมีความเชื่อส่วนตัวครับท่าน